โอเค โอเคได้ยัง ได้ละ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีก คลิปหนึ่งนะ ขอโทษนิดนึงครับ กินน้ำ คือที่ผ่านมาเนี่ยนะ ผมทำมาก็น่าจะร้อยกว่าคลิปแหละ การตอบรับก็ ถือว่า เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นที่น่าพอใจ เป็นเพื่อนให้การตอบรับ บางองค์เนี่ย นะ ลงไปไม่กี่วันก็ ขึ้นหลักพัน ขึ้นหลักพัน พันขึ้นอ่ะสองสามวัน โอ้โห นี่หมายว่า วันหนึ่งมีคนเข้ามาดูหลักร้อย สามสามร้อยคนนี่ถือว่า ถือว่ามีความสนใจกับพระแบบแบบรุ่นรุ่นนั้นเลย นะ โดยเฉพาะวัดห้วยมงคลนะ วันก่อนผมจำได้ว่าผมลงคลิป ที่เป็นพระของขวัญน่ะ นะ หมายความว่า ลงไปไม่กี่วันน่ะ เพื่อนเข้ามาดูกันโหหลักพันขึ้นเลย หมายความว่าอะไร หมายความว่า พระ เป็นที่อยู่ในความสนใจของคนทั่วไป หมายความว่า หลายๆคนเนี่ยต้องเคยไปวัดห้วยมงคล ไปกราบหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ แล้วก็เช่าวัตถุมงคลวัดห้วยมงคลมา ถูกไหม พอผมลงคลิป เกี่ยวกับพระของขวัญเนี่ยที่เป็นเนื้อผงอะองค์เป็นพระรอดองค์เล็กๆอะโอ้โหในแป๊บเดียวนะ ขนาดเป็นพระที่แบบว่า นะ ไม่ใช่เกจิระดับโอ้โหโด่งดังอะไรมากมายเลยนะ แต่อะไรรู้ป่ะครับ แต่ทำไมรู้ป่ะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมบอกแล้วไงว่า พระท่านมันมีพุทธคุณไง คือการบูชาหรือการนะการห้อยพระที่มีพุทธคุณเนี่ย ยังไงมันสบายใจเพื่อนๆสบายใจไปกว่าครึ่งอะนะพระมีพุทธคุณโอ้โหอยู่ในคอเราอย่างไงมันก็ อุ่นใจไง ฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆเจอเพื่อนๆต้องเก็บ ผมเนี่ยนะพยายามเชียร์ นะไม่ต้องมาเช่ากับผมหรอกหรือว่าไปท่านเมลที่อื่นหรือท่าน เช่ากับใครได้ราคาดีกว่าหรือว่า นะครับถูกกว่าหรือว่าหาได้ง่ายกว่าท่านเช่าเลยผมจะบอกให้ มันต่อไปมันหาไม่ได้แล้วล่ะเหมือนที่ผมบอกพระของขวัญเนี่ย ทำกันเป็นสามแสนองค์อ่ะ นะแล้วก็ไปเก็บไว้ ใต้ฐาน ไอ้หลวงพ่อปู่ทวดองค์ใหญ่ๆอะจนกระทั่งเมื่อปีห้าสิบกว่าเนี่ย ห้าสิบสามอ่ะท่านถึงเอามาบรรจุ ใส่กล่องแล้วเอามา วางขายอ่ะเอามาวางจำหน่ายกันอ่ะเวลาใครไปก็องค์ละร้อยองค์ละร้อยถ้าจำไม่ผิดร้อยหรือห้าสิบบาทหรือยังไงเนี่ย ปัจจุบันผมว่าไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว นะ และกิตติศัพท์เนี่ยนะหลวงปู่ทวดเนี่ยวัดห้วยมงคลเนี่ยบางคนมีข่าวหนังสือพิมพ์อ่ะ นะไม่ใช่แค่แคล้วคลาดนะ บางคนเอาไปใช้แล้ว ติดตัวแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะ เคยมีข่าวใหญ่อะนะครับเพื่อนๆก็ลองลองหาข้อมูลกันดู ลองหาข้อมูลกันดู ผมไม่ได้เชียร์วัดห้วยมงคลอะไรมากมายแล้วแต่ว่าด้วยด้วยพิธีการน่ะ นะด้วยอะไรที่มันเป็นแรงศรัทธาที่มันโหคนไปกราบไปไหว้เยอะมากเพื่อนนะ นะปัจจุบันนี้ผมก็บอกเลยไงว่า ผมก็ไม่ได้ไปวัดท่านเนี่ยก็ ก็หลายสิบปีแล้วอะปัจจุบันไม่รู้ว่ามีอยู่ไหมไอ้ไอ้ที่เป็นเนื้อผงเนี่ย ที่เป็นพระของขวัญเนี่ย นะเพื่อนทราบยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกกล่าวกันนิดนึง นะครับนี่อยากเล่าให้ฟังเพราะว่า เป็นพระที่นะเมื่อมันมีประสบการณ์น่ะ นะ มันและก็อยู่ในความสนใจของคนน่ะ นะครับจริงๆแล้วที่พระที่ผมทำลงไปเนี่ยมันก็มีทั้งหนึ่งแหละผมบอกผมเน้นเรื่อง รุ่นแรก นะพระกรุพระหายากนะครับพระหายาก นะพระรุ่นแรก นะ พระที่มีประสบการณ์ นะพระที่มีเนื้อมวลสารที่มันพิเศษขึ้นมา ก็เอานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าองค์ไหนที่มันไม่มีข้อมูลอะไรผมก็จะถามเพื่อนๆถ้าผมดูแล้วเฮ้ยมันน่าจะเป็นพระเก่าพระที่ บางทีมันอาจจะไปแจ็คพอตเอาเอ้ยองค์นี้แบบเป็นองค์ที่เขาหากันหรือว่าเพื่อนก็ถามเพื่อนเพื่อนตอบมาให้ความรู้ผม ผมก็เออเว้ย นะได้ความรู้เพิ่มเติมไง ผมจะบอกว่า ผมอ่ะ ก็ไม่รู้ซะทุกเรื่องนะครับบางอย่างก็ พอรู้บางอย่างก็ นะไม่รู้ <laughs> มันก็ต้อง อาศัยหลายๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมอาศัยข้อมูลจากเพื่อนๆหรือว่าครูบาอาจารย์ นะครับ หลายๆท่าน ที่ทำคลิปนะครับที่ทำ YouTube ที่ทำ Facebook นะเอามาลงเอามาแชร์ให้ดู มันเป็นประโยชน์ไงผมจะบอกว่าทุกวันเนี่ยถ้าใครสนใจพระเครื่องเนี่ย มันดีโอกาสที่ดีเพราะว่าเกจิใหญ่ๆครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยท่านก็ นำมาเสนอให้เราได้ดูให้เราได้เรียนรู้ นะครับตาเราก็กว้างขึ้นการเรียนรู้เราก็เปิดกว้างขึ้น หูตาสว่างมากขึ้น นะอะไรแท้อะไรจริงเนี่ยมันอยู่ที่ หลักพิจารณาของเราเอง นะครับ ตัวเราต้องเป็นที่พึ่งแห่งตัวเรานะผมจะบอกว่า เราอย่าไปคิดพึ่งคนอื่นเขา เราอยากรู้อะไรเราก็เรียนรู้ เราอยากทราบอะไรเราก็เรียนรู้เอา นะครับเมื่อทุกอย่างมันเปิดกว้างกับการเรียนรู้แล้วเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปบริโภคสื่อได้เหมือนกับคนอื่นไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกับคนอื่นเขาเลย มันอยู่ที่หลักการพิจารณาของท่านนะครับที่ดูแล้วว่าท่านจะเชื่อบุคคลกลุ่มไหนคนไหน นะเชื่อพระประเภทยังไง อะไรที่ควรดูดีหรือไม่ดี ก็แค่นั้นแหละครับ นะ วันนี้ผมก็ เคยคุยไปว่าจะเอาพระที่ที่เป็นสายของ นะของวัดเขาเรียกว่า วัดห้วยมงคลน่ะ นะที่หัวหินเนี่ย เอามาให้ท่านดูอีกองค์หนึ่งอันนี้ก็รุ่นประสบการณ์เหมือนกันเพื่อนๆเขาเรียกว่าเป็นนะน่าจะเหมือนที่ผมบอกอะหน้าท่านเนี่ยจะเหมือนกับหลวงปู่ทวดที่มีนะผ่าปากเหมือนไอ้เลือดธรรมนศักดิ์อะนะเห็นไหม แต่ก็เป็นเลื่อนนะน่าจะเป็นเลื่อนเหมือนกันแต่เลื่อนของอาจารย์ไพโรจน์นะรูปท่านจะเป็นอย่างนี้ไหมครับ คือที่ที่บอกว่าพอเป็นพระรุ่น ใหม่ๆมาแล้วเนี่ยรุ่นหลังๆมาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีโค้ดเห็นไหม โค้ดอย่างเงี้ยมีตอกเลขเห็นไหมครับเพื่อนเห็นไหม มีตอกเลขนะมีตรงเนี้ย เนี่ย คือลักษณะอย่างเงี้ยนะ มันเป็นการสังเกตและก็มันเป็นการที่ ดูง่ายกว่า ดูง่ายกว่า เพื่อนเข้าใจไหมดูง่ายกว่า นะ นะมีโค้ดหน้าเห็นไหมโค้ดอย่างเงี้ย นะครับ ผ้าเนี่ยยังดูสภาพแล้วยังสวยอยู่เลยเพื่อนเห็นไหมปีห้าสิบกว่าในนี้ก็น่าจะสิบกว่าปีได้แล้วมั้ง นะ สวยคมชัดนะครับการดูเหรียญดูพระก็เหมือนที่ผมบอกมันไม่ได้ดูอะไรมากมายนะดูตัวตัด ถึงยุคไหมนะ ดูพระมีความคมชัดเห็นไหมครับเนี่ย ผมว่า บล็อกหน้ากันเนี่ยน่าจะแกะมาจาก ล้อพิมพ์มาจากไอ้เหรียญเลื่อยธรรมนศักดิ์ รุ่นสองห้าศูนย์แปดอ่ะ นะเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม นะ เห็นไหมครับเนี่ย นี่รุ่นนี้ประสบการณ์นะรุ่นนี้มีประสบการณ์นะ ที่บอกว่าฮอตกฮอตกตรงแถว น่าจะแก่งกระจานหรือยังไงเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนๆหาข้อมูลดูนะครับมีประสบการณ์ ประสบการณ์ แล้วท่านอาจารย์ไพโรจน์นี่ท่านก็โอ้โหสร้างวัดได้ใหญ่โตมโหฬารมากท่านก็ถือว่าเป็นนักพัฒนักพัฒนามีวิชาคมแข็งกล้า นะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นะครับพระเครื่องท่านแล้วก็มวลสารที่เอามาทำพระเครื่อง ผมว่าท่านก็นะ เขาบอกมีเหล็กไหลอ่ะ ที่เป็นพระองค์เล็กๆอ่ะพระที่ว่ามีเหล็กไหลถ้าเป็นเหล็กไหลก็ถือว่าเป็นมวลสารสุด สุดยอดละ สุดยอดละ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ สวัสดีครับ